สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เลขนำโชค เช็คสั่งเผยที่มาเบอร์ สี่สิบเก้า หลังเปิดตัวกับคอนซะเป็นทางการ สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการระหว่างสโมสรฮอกไกโดคอนโซเลซัปโปโรทีมชื่อดังในศึกเจลีกของญี่ปุ่น และเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยที่ย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวหกเดือนพร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาดดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับลงซ้อมไปแล้วเมื่อวานนี้ โดยยังไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างจริงๆจังๆได้แต่เพียงแค่ยืนดูและวิ่งซ้อมเบาๆก่อนเท่านั้นในช่วงปรับตัวโดยคาดการณ์ว่าต้องรออีกสักระยะจนกว่าจะเข้าที่เข้าทางกว่านี้ กระทั่งในช่วงบ่ายของวันพุธที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับทางสโมสรคอนโซเลซัปโปโรได้มีงานเปิดงานแถลงข่าวเปิดตัวสุภโชคสารชาติอย่างเป็นทางการพร้อมกับผู้สื่อข่าวชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากโดยสุภโชคตอบคำถามของสื่อญี่ปุ่นว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านประธานสโมสรที่ให้โอกาสผมได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรรวมถึงขอบคุณแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมที่ให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีครับ โดยผู้สื่อข่าวถามทำไมถึงเลือกเบอร์ สี่สิบเก้า ตอนผมเล่นอยู่ที่ไทยผมใส่เบอร์ สิบเก้า พอมาที่นี่เหลือเบอร์แค่ สี่สิบเก้า ว่างอยู่มันก็เลยพอดีผมก็เลยเลือกเบอร์นี้ครับ เพราะว่าเลขเก้าถือเป็นเลขมงคลและนำโชคของผมและผมก็เคยใส่มาตั้งแต่เด็กแล้วทำให้ผมเลือกเบอร์เสื้อเบอร์นี้เอาไว้ครับ เป้าหมายของผมจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับไม่ว่าจะได้ลงเล่นหรือไม่ผมก็จะตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับหวังว่าจะมีโอกาสลงเล่นให้ได้เยอะที่สุดครับเรื่องประตูหรือแอสซิสต์ผมไม่ได้สนใจเท่าไหร่โดยอยากมีส่วนร่วมและช่วยให้ทีมขึ้นไปอยู่ในอันดับสูงๆให้ได้ครับโดยผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมถึงเลือกทีมนี้ ทีมนี้เคยมีนักเตะไทยลงเล่นอย่างพี่เจชนาธิปสงกระสินเป็นสโมสรที่ให้การสนับสนุนนักเตะไทยอย่างเต็มที่ พี่เจได้แนะนำผมก่อนมาที่นี่พอสมควรครับพี่เจเขาทำผลงานกับทีมไว้ดีมากครับผมอยากจะทำให้ได้เหมือนกับพี่เจครับ ผู้สื่อข่าวถามชอบเล่นในตำแหน่งไหนที่สุดตำแหน่งที่ผมชอบเล่นที่สุดก็คือกองกลางตัวรุกครับแต่สามารถเล่นเป็นปีกก็ได้ด้วยครับ ผู้สื่อข่าวถามมีนักเตะในทีมซัปโปโรคนไหนที่เราเห็นแล้วชื่นชอบในฝีเท้าตั้งแต่ผมได้มาอยู่กับทีมและได้ลงซ้อมไปบ้างแล้วเมื่อวันนี้ผมคิดว่าสองนักเตะที่ผมคิดว่าภายในทีมและโชว์ฝีเท้าได้โดดเด่นก็คือซินจิโอโนะและชินโชโคโรกิพวกเขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์มากครับ ส่วนโค้ชมิซ่ามิไฮโลเปโตวิชก็มีความเป็นกันเองดีครับสุดท้ายฝากถึงแฟนๆซัปโปโรทุกท่านช่วย support ทีมและผมจะทำเต็มที่ครับสุภโชคกล่าวทิ้งท้าย ก็เลือกเบอร์ สี่สิบเก้า นะครับ Lucky Number เป็นบทเรียนสำคัญ ทีมงานมาดามแป้งโพสต์ขอโทษกับเหตุการณ์ดราม่ากลายเป็นไวรัลให้พูดถึงกันในหมู่ของแฟนบอลไทยอีกแล้วนะครับสำหรับกระแสดราม่าร้อนแรงบนโลกทวิตเตอร์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเกี่ยวกับเหตุการณ์ในงานเลี้ยงสังสรรค์ของทีมงานมาดามแป้งโดยมีเหล่าแข้งทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีบางส่วนเข้าร่วมในงานเลี้ยงดังกล่าวอีกด้วย ซึ่งก็ได้มีภาพและคลิปบางส่วนหลุดออกมาในทวิตเตอร์ทำให้เกิดแฮชแท็กแบนทีมงานมาดามแป้งจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลังจากแฟนบอลที่เห็นภาพหรือคลิปดังกล่าวมองว่าเป็น sexual harassment ก็คือการล่วงละเมิดทางเพศก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าพฤติกรรมดังกล่าวนั้นมันไม่เหมาะสมล่าสุดนะครับทางทีมงานมาดามแป้งก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว โดยโพสต์ไว้ว่าผมขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ที่ทำให้หลายคนไม่สบายใจ ขอเรียนชี้แจงว่าผมได้จัดงานเลี้ยงให้น้องๆที่ทำงานร่วมกันด้วยความประสงค์ที่อยากให้มีการรื่นเริงสังสรรค์และได้ชักชวนนักกีฬาและนักฟุตบอลทีมชาติบางส่วนที่ยังไม่ได้เดินทางกลับบ้านหรือสโมสรมาร่วมงานด้วยกัน ผมพยายามสร้างบรรยากาศให้สนุกสนานโดยมิได้มีเจตนาหรือมีความตั้งใจที่จะให้เป็นการไม่ให้เกียรติหรือถึงขั้นว่า sexual harassment ก็คือการล่วงละเมิดทางเพศตัวผมเองไม่ได้นิ่งนอนใจกับกระแสที่เกิดขึ้นผมได้รับบทเรียนแล้วว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและก่อให้เกิดความไม่สบายใจกับหลายๆฝ่ายผมขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและคงเป็นบทเรียนสำคัญที่จะได้ระมัดระวังให้มากขึ้นน้อมรับทุกคำแนะนำและตักเตือนครับ ช้างศึกงานเข้าเปิดโถแบ่งสายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม หลังทีมชาติไทยแพ้อุซเบกิสถาน จากผลที่ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน โพลกิ้งพ่ายแพ้กับอุซเบกิสถาน สองศูนย์ ล่าสุดทัพช้างศึกอาจจะงานเข้าซะแล้วหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่สอหล่นลงไปอยู่ในโถที่สี่ในการจับสลากแบ่งสายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้าย ส่งผลให้ทีมชาติไทยมีโอกาสจะต้องเจอกับทีมใหญ่ของเอเชียซึ่งคราวที่แล้วในปี สองพันสิบเก้า ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิลวานราเลวัตนั้นอยู่ในโถที่สอง ตอนนั้นไทยเข้ารอบอัตโนมัติหลังผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย โดยโถการจับสลากแบ่งสายที่คาดการมีดังนี้โถที่หนึ่งมีอิหร่าน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์โถที่สอง ยู เอ อี อิรัก โอมาน จีน เวียดนาม ซีเรีย โถที่สาม เลบานอน อุซเบกิสถาน บาห์เรน จอร์แดน คีร์กิสถาน ปาเลสไตน์ โถที่สี่ อินเดีย ไทย ทาจิกิสถาน ฮ่องกง มาเลเซีย และอินโดนีเซีย โค้ชโย่งอาจ return คุมทัพนาคามรกตอีกคำรบ โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะนะครับมีรายงานมาว่ากำลังจะได้รับความสนใจจากทีมในศึกไทยลีกสองและล่าสุดเป็นเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ที่ต้องการกุนซือ ทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีกลับไปคุมทีมอีกครั้งหลังจากเมื่อสามปีก่อนเขาเองเคยนั่งตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนให้กับนาคามรกตมาแล้วหนึ่งครั้ง แต่ผลงานในปี สองพันสิบเก้า ไม่ดีนักต้องออกจากตำแหน่งก่อนจบฤดูกาลกระทั่งไปคุมทีมศุลกากรยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบ แต่ก็อยู่ได้เพียงแค่เล็กเดียวก่อนตัดสินใจไปรับงานคุมทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี และนำทีมตกชั้นสู่ไทยลีกสามซึ่งคาดการณ์กันว่าจะมีมือขวาอย่างโค้ชต่ายสราวุธจันพันธ์รุ่นน้องที่ชลบุรี เอฟ ซี มาช่วยงานกันอีกแรงด้วย โดยสำหรับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะนะครับเคยรับหน้าที่คุมทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีคว้าเหรียญทองในศึกซีเกม สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซียก่อนโดนลดบทบาทเป็นผู้ช่วยโค้ชของโซรันยานโควิดลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่ประเทศจีนจากนั้นก็ได้รับเลือกให้กลับมาทำหน้าที่อีกครั้งในศึกเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ที่ประเทศอินโดนีเซียก่อนเอาลาตำแหน่งไปต่อมาไปรับงานคุมทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ศุลกากรยูไนเต็ดและศรีสะเกษ เอฟ ซี กระทั่งล่าสุดนะครับถูกแต่งตั้งให้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีอีกครั้งโดยผนึกกำลังกับโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชอีกด้วยซึ่งรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถานเขาผ่าทัพช้างศึกหนุ่มตกรอบแรกด้วยผลงานเสมอเวียดนาม สองสอง ชนะมาเลเซีย สามศูนย์ และแพ้เกาหลีใต้ หนึ่งศูนย์ เก็บไปทั้งหมด สี่ คะแนน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ